ทำการ ลาดตระเวน นะครับในเวลากลางคืนนะครับก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับเราก็ ลาดตระเวนด้วยการเดินเท้าแล้วก็ไปเจอ กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนะครับประมาณ สองถึงสี่ คนนะครับก็กำลังขุดเจาะถนนอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการ เข้าปฏิบัตินะครับก็กลุ่มก็ได้หลบหนีไปนะครับแล้วก็ได้ยึด สิ่งของนะครับที่ใช้ในการขุดเจาะซึ่ง ในส่วนของภาพตรงนี้ก็เป็นภาพของความร่วมมือนะครับของชาวบ้านนะครับกับเจ้าหน้าที่ร่วมกัน
เราเราประเมิน เบื้องต้นเนี่ยเรามีการเชื่อมโยงกลุ่มนี้กับเหตุการณ์อะไรบ้างไหม
ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามเหตุการณ์นะครับก็คือเหตุการณ์ ระเบิด ชุด รักษาความปลอดภัยครูของอส ที่บ้านลิมุตนะครับแล้วก็ที่เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ระเบิดที่บริเวณ บ้านจาหนันชุดเดินเท้าของ ร้อยรอห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับซึ่งลาดตระเวนเส้นทางด้วยการเดินเท้าก็ตรงนี้ต้องต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยัน ส่วนของลักษณะของเขตเมืองเนี่ยเป็นเขตที่เขามุ่งที่จะกระทำอยู่แล้วนะครับซึ่งภาพข่าวเนี่ยก็จะมี มาโดยตลอดซึ่ง ในส่วนของอำเภอเมืองเนี่ยเราไม่ได้มีการเตรียมการทุกฝ่ายนะครับแล้วก็มีการเตรียมการตั้งแต่ วงชั้นนอกชั้นกลางและชั้นในซึ่ง การเตรียมการเนี่ยเราจะเน้นจากภาพของงานข่าวก่อนมาเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ใช้มาตรการที่ทางกรมนภาคสี่ ได้มอบหมายให้ก็คือการรปภสิบประการ ในการดูแลในเรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและดูแลทรัพย์สินของประชาชนครับ
พื้นที่ที่
ครับก็คือเรามีหน่วยทหารเนี่ยอยู่ในพื้นที่ทั้งในเขตรอบนอกทั้งในเขตอำเภอเมืองและยังเรายังมีกำลังภาคประชาชนนะครับมี เครือข่ายวิทยุเครื่องแดงในการแจ้งเตือนนะครับซึ่งในส่วนของเราก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็ ประชาชนเนี่ยมีจิตอาสา เป็นอย่างยิ่งครับในส่วนของยะลา
ในการตรวจสอบข่าวกลุ่มกลุ่มใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับเราก็จะมีการรีเช็คนะครับระหว่างหน่วยฉกในพื้นที่หรือหน่วยข้างเคียงนะครับเราจะมีการแลกเปลี่ยนข่าวสารกันอยู่ตลอดซึ่ง ใน ในในการปฏิบัติใน ในปีนี้นะครับในปีนี้เนี่ยก็มีการประสานงานกัน จริงๆแล้วมีการประสานงานมามาโดยตลอดแต่ว่า ในส่วนของข่าวเนี่ยเราจะเช็คทั้งข้างบนลงข้างล่างในแนวขนานแล้วก็ในแนวล่างขึ้นบนเพราะฉะนั้นจะเป็นข่าวที่ตรวจสอบได้รับการตรวจสอบ
มันมีไหมว่ามีการฝึกเด็กขึ้นมาใหม่เนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ
ก็คงเป็นธรรมดาแต่ว่าในในส่วนของจำนวนเนี่ยผมจะคงจะไปพูดแทนพื้นที่อื่นไม่ได้แต่ว่า มันเมื่อเขาถูกจับกุมหรือสูญเสียเนี่ยก็เขาก็คงคงจะมีการผลิตทดแทนกันขึ้นมา แล้วก็มีการทดลองงาน ซึ่งเราจะทราบวงรอบของเขาอยู่แล้ว
ครับ ในในในส่วนของยะลาหนึ่งที่ดูแลรับผิดชอบนี่พอจะประเมินได้ไหมมันมากน้อยขนาดไหน
ก็ในส่วนของเราตามภาพข่าวนี่ก็ประมาณ สิบกว่าคนที่เข้ามา ซึ่งเราก็รู้หมดแล้วว่ามีใครบ้างแล้วก็เข้ามาพื้นที่ใดบ้าง ซึ่งตรงนี้เราก็ได้จัด ชุดในการเฝ้าระวังและติดตาม
เขาฝึกคน
ผู้ป้องกันตัวการใช้อาวุธการ ลอบวางระเบิดนะครับ แล้วก็จะมีการทดสอบกำลังใจเพื่อทดสอบว่าจะผ่านงานหรือไม่
มีการตั้งชื่อกลุ่มใหม่หรือใช้กลุ่มเก่า
ตอนนี้เรายังไม่ได้รับข่าวสารเรื่องนี้